ในตอนนี้สามารถสั่งซื้อสินค้า Sharp ออนไลน์ผ่านทาง Sharp Lazada Mall ได้แล้วนะครับ และยังสามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นต่างๆของทาง Sharp ได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำขั้นตอนนะครับ การทำความสะอาดนะครับ ตัวเครื่องฟอกอากาศนะครับ ภายในบ้านนะฮะ วันนี้จะเป็นมาแนะนำรุ่น J60 นะครับ เบื้องต้นนะครับ ขั้นแรกให้เราทำการถอดปลั๊กของตัวเครื่องออกก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ให้เรานะครับใช้เครื่องดูดฝุ่นนะฮะ ที่ใช้ภายในบ้านนะครับ ดูดทำความสะอาดบริเวณด้านหลังของตัวเครื่องก่อนนะครับ ครับ เพื่อป้องกันฝุ่นมันจะร่วงนะครับ เวลาที่เราเปิดฝาหลังออกมานะฮะ ครับ จากนั้นให้เราทำการเปิดฝาหลังออกมานะครับ โดยดึง ที่ตัวล็อกทางด้านบนนะฮะ ครับ นะครับ เปิดออกมานะฮะ ครับ จากนั้นนะครับ เราก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นทำความสะอาดบริเวณที่เป็นฝุ่นนะครับ ครับ ขั้นตอนต่อมานะฮะ ก็ให้นำ ตัวแผ่น เฮปป้านะครับออกมานะฮะ แล้วก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับ ดูดทำความสะอาดนะครับ บริเวณเฮปป้าให้ทั่วนะครับ ทั่วบริเวณแผ่นนะครับ ครับ ประมาณนี้นะฮะ นะครับ จากนั้นนะฮะก็ให้นำตัวแผ่นที่เป็นแผ่นคาร์บอนนะครับ ออกมาด้วยนะครับ ครับ เราก็ทำความสะอาด เหมือนเดิมนะครับ ครับ ครับ ถ้าหากเรามองไปแล้วสังเกตเห็นว่า ทางด้านในที่มีช่องนะครับ ช่องพัดลมนะครับ ถ้ามันมีบริเวณนี้มีฝุ่น ก็ให้ใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับ ดูด ฝุ่นบริเวณนี้นะครับ ครับ ตรงนี้นะฮะ โอเคครับ จากนั้นให้เราเลื่อนขึ้นมาทางด้านบนนะครับ เราจะมองเห็น ตัวกรองนะครับ ที่เป็นลักษณะคล้ายๆฟองน้ำนะครับ ครับ แบบนี้นะฮะ ให้เราทำความสะอาดนะครับ โดยใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับ หรือใช้แปรงก็ได้นะฮะ ใช้แปรงปัดบริเวณนี้ นะครับ นะครับจากนั้นนะครับใส่ตัวฟองน้ำกลับเข้าที่เดิมนะครับ นะครับแล้วก็ใส่ตัวแผ่นคาร์บอนนะครับ ที่เดิมนะครับแบบนี้นะฮะ จากนั้นก็ให้ใส่ HEPA กลับเข้าที่เดิมโดยสังเกตนะครับบริเวณด้านบนเนี่ยฮะมันจะมีเป็นที่ดึงนะครับที่ดึงยื่นออกมานะฮะให้นำที่ดึงไว้ด้านนอกนะครับ เพื่อจะได้สะดวกในการเปลี่ยน HEPA หรือว่าล้าง HEPA ในครั้งต่อๆไปนะครับ จากนั้นก็ใส่ ฝา ลงไปที่เดิมนะครับโดยสังเกต ให้เขี้ยวล็อกนะครับ ตรงกับตำแหน่งเขี้ยวล็อกของตัวเครื่องนะครับใส่เขี้ยวล็อกไปก่อนนะครับ จากนั้นก็ค่อยๆเลื่อนปิดฝา นะครับ นะครับต่อมานะครับจะเป็นการทำความสะอาดนะครับตัว Ion Generator นะครับหรือว่าเป็นตัว ปล่อยประจุพลาสมาของตัวเครื่องนะครับจะอยู่ทางด้านข้างของตัวเครื่องนะครับลักษณะจะมีที่เปิดนะครับให้เราเปิด ออกมานะครับ เห็นไหมฮะ นะครับจะเป็นฝาแบบนี้นะครับคือโดยทั่วไปแล้วนะครับจะมีขั้นตอนการถอดแล้วก็การใส่อยู่ที่บริเวณด้านหลังของฝานะครับเวลาที่เราเปิดออกมานะครับ จากนั้นนะครับให้เราดึงตัวแผ่น Ion Generator ออกมานะครับ นะครับดึงออกมาแล้วนะฮะ เราจะสังเกตดูนะครับว่าถ้าหากว่า เครื่องใช้มาเป็นระยะเวลานานพอสมควรแล้วนะครับ บริเวณตำแหน่งตรงนี้ครับตรงหัวเข็มเนี่ยฮะจะมีฝุ่นเกาะนะครับให้เราทำความสะอาดบริเวณนี้นะครับ โดยที่ตัวเครื่องนะฮะจะมีแปรงติดมาให้ภายในช่องนี้นะครับแปรงปัดทำความสะอาดนะฮะ นะครับ ก็ให้เราใช้แปรงอันนี้นะฮะ ทำความสะอาด ไปที่บริเวณ ตรงทางด้านหัวเข็มของตัว Ion Generator นะครับ เมื่อเราทำความสะอาดตัวนี้ให้สะอาดนะฮะ ตัวแผ่น Ion Generator เนี่ย จะเพิ่มประสิทธิภาพในการปล่อยประจุได้ดีขึ้นนะครับถ้าหากมีฝุ่นเกาะบริเวณนี้เยอะ มันจะทำให้ปล่อยประจุได้ไม่ดีพอนะครับตรงนี้นะฮะ จากนั้นเมื่อเราทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ให้เราใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะครับ อย่างนี้นะครับเสียบกลับเข้าไปนะครับ นะครับแล้วก็ใส่ตัวแปรง เข้าไปนะครับ จากนั้นก็ปิดฝานะครับ สังเกตนะครับ มันจะมีเขี้ยวล็อกทางด้านล่างนะครับ ให้ใส่ที่เขี้ยวล็อกทางด้านล่างเข้าไปก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการปิดฝานะครับ เข้าไปได้เลยนะครับ ทีนี้เมื่อเราทำการทำความสะอาด ทั้งสองส่วนแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการนะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็เปิด เครื่องใช้งาน ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ นะครับ ในส่วนของแผงควบคุมหรือว่าแผง control นะครับ ก็ให้เราทำความสะอาดได้นะครับ โดยใช้ผ้านะครับ เช็ดบริเวณหน้าปัดนะครับ ให้ทั่วนะครับ ตรงนี้ก็ นะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะฮะเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ